สวัสดีครับผู้กองยุทธนะครับ สำหรับคลิปนี้เนี่ยผมจะพาไปดูวิธีการซื้อ Line Premium ID นะครับ ให้ใช้โน้ตบุ๊กหรือ พี ซี นะครับ จะสะดวกที่สุด เราก็ไปที่ Chrome เลยครับ เข้าบัญชี Google เสร็จแล้วก็พิมพ์ค้นหาคำว่า Line Business นี่ Line Business ตัวนี้นะครับ คลิกเข้าไปแล้วก็จะพบว่า Line Business ID ตัวนี้นะ คลิกเข้าไป เมื่อคลิกเข้าไปเขาจะให้เข้าสู่ระบบนะด้วยบัญชี Line หรือเข้าสู่ระบบด้วยบัญชีธุรกิจ ง่ายๆเลยครับ เข้าด้วยระบบ Line ใช่ไหม เขาจะถามว่า Line นี้ใช่ไหม เราก็ใช่ครับ เราเข้าสู่ระบบ ถ้าไม่ใช่ก็เปลี่ยนไป เมื่อเข้าไปแล้วเนี่ยก็จะพบบัญชี Line Line Official ที่เราสร้างไว้นะ ถ้าใครสร้างไว้หนึ่งก็จะมีแค่หนึ่ง ถ้าสร้างไว้เท่าไหร่มันก็จะมีเท่านั้น อ่า เราก็เข้าบัญชีที่เราจะสร้างซื้อ Premium ID เลยนะครับ ตรงนี้ เมื่อเข้ามาแล้วเนี่ย เราก็ไปดูตรงนี้ครับที่ตั้งค่า นี่เราคลิกเข้าไปครับตั้งค่า เราจะเห็นครับว่า Premium ID เนี่ยเมนูเนี่ยอยู่ด้านซ้ายมือเนี่ยนะครับ ตรงนี้ Premium ID เราจะเข้าไปซื้อ แต่ก่อนที่จะเข้าไปซื้อเนี่ยนะครับ เราจะต้องไปตั้งตรงนี้ก่อนครับ ข้อมูลใบกำกับภาษี เราตั้งเลยนะครับ นี่บอกยังไม่ลงทะเบียน เราก็ลงทะเบียนข้อมูล คลิกตรงนี้ รูปแบบใบกำกับภาษีนะครับ เราก็จะอย่างย่ออย่างเต็มแล้วแต่เรานะครับ ผมเอาอย่างย่อผมก็บันทึก แก้ไขเป็นใบกำกับภาษีอย่างย่อเห็นไหมครับ เสร็จแล้วเนี่ยผมก็ไปคลิกที่ Premium ID ตัวนี้เขาก็จะให้ลงทะเบียนวิธีชำระเงิน เพราะว่าเรายังไม่ลงทะเบียนลงทะเบียนนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องไปลงทะเบียนก่อน คลิกตรงนี้ หรือวิธีชำระเงินตรงนี้ก็ได้นะครับ แต่อ้าวมาตรงนี้แล้วก็คลิกตรงนี้เลยครับ เลือกวิธีชำระเงินนี่ตรงนี้เราก็คลิกเข้าไป เลือกวิธีชำระเงินนะ เราก็ไป credit card นะครับ แล้วปิด LINE Pay ก็ได้ แต่ผมเลือก credit card นะครับ แล้วก็คลิกตกลงที่นี่ครับด้านล่างนี้ แล้วเราก็มาใส่ใส่หมายเลขบัตร แล้วก็ติ๊กที่ยอมรับนะใส่ ใส่เลขบัตรใส่วันหมดอายุแล้วก็ใส่ ซี วี ซี เนี่ยนะครับแล้วก็มาติ๊ก ยอมรับ แล้วก็กดต่อไปครับ เขาบอกว่าโปรดยืนยันบัตรของคุณในหน้าจอถัดไปเพื่อทำการชำระเงิน คุณจะถูกเรียกเก็บเงิน หนึ่งบาท เพื่อยืนยันบัตรโดยการเรียกเก็บเงินนี้จะถูกยกเลิกทันทีหลังจากเสร็จสิ้นการยืนยันนะเขาจะหักเราหนึ่งบาทเราก็กดนะครับตกลง แล้วก็ request โอ ที พี ครับเขาจะส่ง เอส เอ็ม เอส มานะครับแล้วก็ คอยรับในเบอร์มือถือ มาแล้วครับ พอมาแล้ว เราก็เอารหัส โอ ที พี มาใส่ตรงนี้ครับ ใส่เรียบร้อย เราก็กดตกลงตรงนี้ครับ ส่งคำขอยืนยันบัตรแล้วโปรดดำเนินการ เราก็ตอบตกลงครับ อ่าเห็นไหมครับเราได้ตั้งค่าชำระเงินเรียบร้อยนี่ เติมเงิน เติมเงินไหม ก็เติมเงินไหมเราก็ต้องเติมนะครับ โอเคตกลง นี่ นะครับเราก็มีวิธีการชำระเงินเรียบร้อยเพราะนั้นเราก็ไปครับ ไปที่ ไอ ดี Premium ปึ้ง ไอ ดี Premium ไม่มีเห็นไหมเราไม่มี เราก็ต้อง ซื้อนะครับค่าบริการรายปี สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า บาทนะ สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า บาทจุดศูนย์แปด ซื้อ Premium ID ครับผมจะซื้อละ ผมก็อ่ามันมี at นำหน้าเห็นไหม Premium ID เนี่ยมันจะมี at นำหน้าผมก็ซื้อ อ่า ผู้กองยุทธเลยนะครับผมซื้อคำว่าผู้กองยุทธเลย Premium ID พอตรวจสอบเรียบร้อยนะครับชื่อถูกต้อง ซื้อเลยครับปึ้ง ระยะเวลาในการใช้งานนะครับตั้งแต่วันนี้ยี่สิบสองเดือนสิบถึง สามสิบเดือนเก้าอ๋อ เราขาดทุนเนี่ยถ้าซื้อแบบนี้เราขาดทุนนะครับเราต้องไปเริ่มซื้อวันที่หนึ่งเขานับ จะซื้อวันไหนก็ตามเขาเขานับหนึ่งเดือนนะครับไม่เป็นไรโอเคซื้อแล้ว ค่าบริการรายปีของพรีเมียมนะครับสี่ร้อย เจ็ดสิบห้าบาทจุดศูนย์แปด วิธีชำระเงิน credit card เบอร์นี้ วันต่ออายุอัตโนมัตินะครับวันที่หนึ่งเดือนสิบนะปีหน้านะครับวันที่หนึ่งเดือนสิบก็ต่ออายุเลย ข้าพเจ้ายอมรับนี่นะครับ คลิกเข้าไปยอมรับแล้วก็กดซื้อนะครับตัวนี้ ปึ้ง ก็เป็นอันนะครับว่าเราซื้อ Premium ID เรียบร้อย ทีนี้เราจะไปดูครับว่า Premium ID ของเราเนี่ยมันไปปรากฏที่ไหนนะ เนี่ย refresh นิดนึงครับ นี่เห็นไหมครับ บัญชี ไอ ดี ของผมเนี่ยจะเป็นแอดผู้กองยุทธไปแล้วนี่ตรงนี้ นะจากจากที่เขาให้มา ไม่ใช่แบบนี้นะครับ เราก็เปลี่ยนเป็นผู้กองยุทธแล้วต่อไปผมก็ใช้แอดตัวนี้นะครับ Line ไอ ดี ตัวนี้เป็น ไอ ดี สำหรับผู้กองยุทธเลยนะครับ คนก็จำง่ายว่าผู้กองยุทธนะ ไม่ต้องบอกเบอร์อะไรไม่รู้นะครับ ที่มันให้มานี่จำยากครับ โอเค งั้นเดี๋ยวผมพาไปดูครับว่า ไอ ดี Premium เนี่ยมันไปขึ้นที่ไหนบ้างนะครับผมเปิด ผมเปิดตัวนี้ให้ดูก็ได้ครับ เปิดมือถือให้ดูเลยนะ ไปดู Line Official ของเรานะครับในมือถือ นี่ผู้กองยุทธเห็นไหมฮะขึ้นมาเลย Line Line ผู้กองยุทธมันจะเป็นแอดผู้กองยุทธและ เราก็สามารถใช้ตัวนี้ได้เลยนะครับ เป็น Line ไอ ดี Premium สำหรับการซื้อ ไอ ดี Premium ของ Line นะครับ ก็มีเพียงเท่านี้ พบกันคลิปหน้าครับ